เตอร์ด้วยนะคะมีท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกาญจนธรรมวิชัยอาจารย์ที่ปรึกษาวิธีที่เขียนโปรแกรมนะคะเป็นนิสิตระดับปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกด้วย
ครับนี่ก็คือบรรยากาศในการแถลงข่าวงานเกษตรแฟร์ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เมื่อวันที่ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาครับ
เราอยู่ในช่วงของ RoboCup สองพันยี่สิบสอง จะไปแข่ง สองพันยี่สิบสาม ในเดือนกรกฎาคมนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับเทเลอร์ด้วยค่ะ เราเข้าสู่งานแถลงข่าวเลยนะคะ ในปีนี้นโยบายการจัดงานเกษตรแฟร์เป็นอย่างไรพิเศษแน่นอนเพราะว่าครบรอบ แปดสิบ ปี นอกเหนือไปจากนั้นวันสถาปนามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครบรอบ แปดสิบ ปียังมีความสำคัญอีกด้วย ในลำดับแรกนี้ดิฉันขอเรียนเชิญท่านดร.ดำรงศรีพระรามค่ะ
ครับอันนี้ต้อง ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณย้อนหลังเลยนะตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ซึ่งเราได้จัดงานเกษตรแฟร์ อยู่ในช่วงของโควิดยังไม่จบดีนะครับก็ได้บรรดาสื่อมวลชนนะบรรดายูทูบเบอร์ทั้งหลายเนี่ยที่มาให้ข้อมูลว่าเกษตรอย่างกันอย่างมีระบบที่ปลอดภัยนะครับจนทำให้งานเราสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะปีที่แล้วมีคนมาเยี่ยมชมงานเราแปดแสนกว่าคนนะครับ ปีนี้นะทุกอย่างหลุดพ้นหมดนะครับ คิดว่านะน่าจะเหยียบหนึ่งล้านคนนะปีนี้นะครับ ก็นโยบายนะครับที่ทางมหาวิทยาลัยให้ไว้นะครับอันนี้ต้องขออภัยแทนท่านอธิการนะท่านติดภารกิจด่วนก็เลยผมขอมาเป็นประธานแทนตรงนี้นะครับ นโยบายที่อธิการกับทีมผู้บริหารกับทีมกพมได้วางไว้ว่าปีนี้นะครับ เป็นปีครบรอบ แปดสิบ ปีของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ งานเกษตรแฟร์เราจะต้องยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็ เป็นประโยชน์ต่อ ประชาชนนะ อย่างจริง ในปีนี้นะครับอย่างจริงจังในปีนี้นั่นก็คือ เกษตรแฟร์ปีนี้นะครับเราจะเพิ่มความเป็นนานาชาติเพิ่มมากขึ้นนะครับคำว่านานาชาตินั่นก็คือเราได้เชิญสถานทูตนะครับมาร่วมในงานเกษตรแฟร์ซึ่งตอบมาแล้วตอบรับมาแล้วนะถึงสิบสองสถานทูตนะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีว่างานเกษตรของเกษตรเกษตรแฟร์ของเราเนี่ยได้ก้าวไกลนะและก็ไปสู่ในระดับนานาชาติมากขึ้น อีกอันหนึ่งนะครับที่เราอยากจะเพิ่มในปีนี้นั่นก็คือพลิกฟื้นบรรยากาศของความเป็นเกษตรแฟร์นะครับ ถ้า ใครได้สังเกต วิดีทัศน์เมื่อกี้นี้ คงได้เห็นแล้วว่าจริงๆแล้วเกษตรแฟร์เนี่ยเริ่มมาจาก การที่อาจารย์นะนิสิตได้ไปทำงานวิจัยนะซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยก็เป็นการไปปลูกพืชนะแล้วก็ได้พันธุ์พืชในบางเขนเนี่ยซึ่งมีอยู่ถึง สิบเจ็ด คณะเนี่ยกลับมาพลิกฟื้นความเป็นเกษตรแฟร์นั่นก็คือให้ทุกคณะนำนวัตกรรมที่ตัวเองสอน นำความรู้ที่ตัวเองสอนออกมาเผยแพร่สู่ประชาชนนะครับนั่นก็คือทุกคณะก็จะมีคณาจารย์มีนิสิตนะแล้วก็มีบุคลากรเนี่ยมาออกบูธปีนี้ทั้ง สิบเจ็ด คณะนะครับจะกลับมานะครับเป็นลักษณะของการพลิกฟื้นบรรยากาศของความเป็นเกษตรแฟร์อีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้เป็นนโยบายหลักๆที่เราเพิ่มเข้าไปใน งานเกษตรแฟร์ปีนี้นะครับก็ต้อง